สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ใน quest ปีใหม่ของ zenless zone zero เนี่ย ก็ได้มีการปูเนื้อเรื่องต่อไปเอาไว้นะครับ โดยจะมีจอมโจรคนหนึ่งนะครับ ได้แฝงตัวเข้ามาในงานนะเนาะซึ่งหลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่าพ่อหนุ่มเอ่อผมทองตาสองสีคนนี้เป็นใครนะครับ ถ้าย้อนกลับไปใน quest ของไลแคนนะ เราจะได้เห็นคู่หูครับ มนุษย์หมาป่ากับแวมไพร์นะ อดีตจอมโจรไส้แห้งนะครับ แต่ล้นไปด้วยอุดมการณ์ The Mockingbird นะครับ ใน quest เนี่ยเราจะพบว่าตอนเนี้ยเขาเป็นนักมายากลนะครับ จริงๆแล้วดูจากชุดก็ดูไม่ออกหรอก <laughs> เออแต่ไอ้บางบูอ่ะเออเป็นบางบูนักมายากลนะ เลยเดาได้ว่า Hugo เนี่ย ก็คงจะเป็นนักมายากลนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Hugo Vlad นะครับ จะมีตรีมเป็นลักษณะคล้ายๆกับจอมโจรลูแปงนะ หรือว่าใครเคยดูโคนันก็คือจอมโจรคิดนั่นแหละทุกคน เออที่มีความเป็นแบบโจรกรรม เป็นมายากล เป็นแบบวางแผน เป็นคนฉลาดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ก็คือน้อง Vivian นะนะ ทีแรกก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าแต่งตัวเป็นอะไรนะครับ หลายคนจะบอกว่าเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะ มีร่มด้วยนะครับ มีร่มแม่ค้านะ เออ หรือว่าจะเป็นลูกคุณหนูฝรั่งแบบเนเวียหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอรู้ว่า Hugo เป็นนักมายากลเนี่ย เอ้ย พี่ก็เลยพอเดาๆได้ เออ ดูจากชุดนี่ก็ อ๋อ คล้ายๆกับชุดผู้ช่วยนักมายากลเหมือนกันนะ เออ เหมือนกับฟิลิปกับลิซ่าไงทุกคน เออ ใครรู้จักไหมนักมายากลชื่อดังของไทยนะครับ นักมายากลหญิงใส่สูทผูกโบนะครับ เออ ก็จะแบบธีมประมาณนี้นะ แต่ว่ามัน มันดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> เออ แต่ว่าจะแปลกๆหน่อย อยู่ในตึกก็ยังกางร่ม เออ อยู่ในอาคารห้างสรรพสินค้าแท้ๆก็ยังกางร่มอยู่นะ แต่ความจริงก็คือนอกจากไอ้ตัวบังบูแล้วอะ ความจริงคือพี่ดูไม่ออกนะ <laughs> ว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นนักมายากล เออจริงๆลินนี่กับลินเน็ตเนี่ยยังดูออกแล้วว่าเป็นนักมายากลอ่ะ เออ ชุดก็ดูเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย แต่ Hugo เนี่ย มันดูเหมือนชุดตำรวจยุคไฮเทค เหมือนกับใส่เครื่องแบบยูนิฟอร์มอะไรสักอย่างอะนะ อืม ทีเนี้ยเรามาเดากันดูดีกว่าว่าสองคนเนี้ยเขาจะมาเมื่อไหร่นะครับ ทีแรกอ่ะเราอ่ะคิดว่าเวอร์ชั่นถัดไปอ่ะจะเป็นสองตัวนี้แน่ๆครับ เพราะเราเห็นเขาโผล่มาในไอ้อะไรนะ พี วี ใช่ไหม ในไลฟ์ในไลฟ์แพท เออ เราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องโผล่มาในเวอร์ชันนี้ แล้วเดี๋ยวเวอร์ชันถัดไปก็ต้องเป็นตัวละครเล่นได้อะไรเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าแม่แอนบี้กับทีมทหารนะครับ มาหักปากกาเซียนเราไปหมดแล้ว เออ ดังนั้นก็เลยเดาว่าก็คงถัดไปมั้ง ถัดไปอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ หลังจากแอนบี้นะ อืม เพราะว่าโมเดลมันทำมาครบแล้วทุกคน เออ มีโมเดลมีอะไรครบแล้ว ได้เห็นใน quest เออ ปูเนื้อเรื่องมาพร้อมแล้วด้วยนะครับ เออ เราก็เดาว่า หนึ่งจุดเจ็ด แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะ ผมคิดว่าจะได้เจอกับสองคนนี้ครับ แล้วก็สองคนนี้จะเป็นตัวอะไร เป็นธาตุอะไรนะครับ เนื่องจากทั้งคู่นั้นม่วงทั้งตัวนะครับ เออ พี่ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นธาตุอีเทอร์ทั้งคู่เลย ม่วงทั้งตัวนะครับ น้องๆก็บอกว่าพี่จะเอาสีตัวละครเนี่ยมาวัดว่าเป็นตัวละครนั้นจะเป็นธาตุนั้นธาตุนี้ไม่ได้นะ เออบังเอิญว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ทุกคน มันดันมี Disk Drive นะครับ เซตใหม่มา สอง เซตด้วยนะครับ เซตหนึ่งเนี่ยเป็นของ Off Field Stun นะทุกคนนะ แน่นอนว่าสำหรับทิกเกอร์และพูครานะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยเป็น Anomaly Ether นะครับ เออ เป็น Anomaly Ether ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราดูสองคนเนี่ยมันม่วงทั้งตัว โอ้โห มันเข้ากันพอดีเป๊ะเลยนะ พี่เลยคิดว่าเฮ้ย เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็น Disk Drive ที่ทำมาเพื่อให้สองคนนี้ใช้หรือเปล่านะครับ เนี่ยตัวก็ม่วงนะครับ เออ Disk Drive ก็เป็น Ether ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดเจ็ด ก็ควรจะมานะครับ แล้วเราก็เดาว่าตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้นะครับ จะต้องเป็น Anomaly Ether แน่ๆนะครับ อืม ส่วนอีกตัวหนึ่งมันก็ต้องเป็นตัวที่เอามาเล่นคู่กันได้มาเป็น support กันได้ใช่ไหมเออ เราก็เลยเดาไปนะครับ ในสองทิศทางดังนี้ทุกคน หนึ่งคือตัว Vivian นี่แหละทุกคน Vivian นี่แหละ ที่เป็นตัวทำ damage Anomaly Ether นะครับ เออ ส่วนฮิวโก้เนี่ยอาจจะเป็นตัวมา support ใช่ไหมอาจจะเป็นตัวโล่นะครับ ตัวแท้งหรือว่าคล้ายๆกับเซตอะเออ คล้ายๆกับเซตนะครับ ที่จะมาแบบมา buff ตัวอีเทอร์ได้อะไรเงี้ย เออ ก็จะได้แบบเข้ากันแล้วก็เล่นเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ หรือสองนะครับสองคนที่เป็น Anomaly Ether เอง ก็คือฮิวโก้นี่แหละทุกคน เออฮิวโก้นี่แหละ แบบมิยาบิเลยทุกคน Anomaly but crit damage เพราะมันดูแบบดูเป็นแบบตัวมี damage ไง เออแบบก็เอาฮิวโก้นี่แหละเป็น Anomaly Damage ไปเลยนะครับ ส่วน Vivian ก็จะเป็นตัวมา support ไปอะไรเงี้ย เออ เป็นตัว support เป็นตัว buff เอามา buff ฮิวโก้นะครับ หรือบางที Vivian นะครับ อาจจะเป็นตัว stun ก็ได้นะ เป็นตัว stun ตัวโล่ก็ได้นะครับ เออ เพราะว่าร่มมันก็ดูใหญ่อยู่นะครับ เออ เป็นตัว stun ตัวโล่ที่เอามาเล่นคู่กันกับฮิวโก้แทนอะไรเงี้ย เออ พี่ว่าต้องประมาณนั้นอะต้องมีประมาณนั้นอะตัวหนึ่งเป็นตัว Anomaly Ether นะครับ และอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นตัวตัวโล่เนาะ เออ ตัวโล่คล้ายๆกับเซตอะไรอย่างนี้นะครับ เอามา buff ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ